ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับกับช่อง YouTube หนุ่มหน้ามนคนร้อยโลพี่น้อง มื้อนี้บ่ต้องเว้าหลายครับนี่พี่น้อง อยู่กับของดิบคือเก่าพี่น้อง ก้อยขมครับก้อยขม อันนี้ที่เป็น คอหมูย่างเด้อพี่น้องเด้อ คอหมูย่างครับผม อันนี้ที่เป็นก้อยขมครับก้อยขม บ่เว้าหลายพี่น้อง สวาบ ข้าวเหนียวเสียวคือเก่าครับซื้อเอาแต่ว่าข้าวเหนียวร้านนี้หลายแห้งครับ ร้านลาบเป็ดประทายนะครับอยู่โคราชพี่น้อง บ้านเดียวกันครับผม รับรองว่าเด็ดอีหลีครับผู้ใดอยู่โคราชต้องไปโดนนะครับร้านลาบเป็ดประทายครับผม มาบ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง คุยครับยังไงครับ อืม ผักเขาผมมีอย่างไรครับ โหระพาครับบักแตงบักทั่ว กะหล่ำครับผม อันนี้แก้ว แก้วคนแถมนะครับ แต่แก้วยังเสียบนะพี่น้อง มาคุยครับยังไง สู้พี่น้องเบิ้งครับมาเลยครับพี่น้อง สุดๆของอาหารอีสานนะพี่น้องบอกเลย ก้อย ลองกินข้าวหมูย่างผมนะ ถือได้พี่น้องนั่น ที่เด็ดครับที่เด็ด อืม ของติดมือเรา มันนุ่มหนามันเลย เอามันหมูพามือครับผม มาเด้อพี่น้องตั้งใจตั้งใจ แสบๆทั้งนุ่มหนามันนะครับผม เขาเที่ยงครับมันเนี่ย มันนี้ไม่ได้เห็นงานนะผมมันหยุด หยุดมันอาทิตย์ อืม อืม ยึดในน้ำผักเอียนนึงครับผม นี่ ผัก ผักคุณเลิศโอ้ยพ่อแมนเออแมนเหรอครับผักคุณเลิศ มาเด้อพี่น้อง คำปมๆ กับหนุ่มหน้ามนคนร้อยโลคือเก่า มีทั้งสายดิบสายสุกครับเนี่ย ตอนแรกผมก็ว่าสิเอาเสือฮ้องไห้ เสือฮ้องไห้เบิดกับขายดีโพด มาพี่น้อง กินอยู่ห้องคือเก่าครับอยู่ผู้เดียว จนได้ดูดนิ้ว ขอโทษขออภัยพี่น้อง เฮีย บัดเดี๋ยวห้องนึงครับ มีห้องไหมมีมีสองห้องมั้ย จุดจวด เพิ่นให้ร้ายขนาดพี่น้องบ่แม่นน้อยๆเลย แซ่บ ฝากกดติดตามด้วยนะพี่น้องหนุ่มหน้ามนคนร้อยโลครับผม ที่สำคัญกินน้ำใดเขาถึงมือยังน่ะ ได้อม ก้อย ปุ๊บหมดแล้วครับผมพี่น้อง ขาดอย่างเดียวคือบุกสองสาว กินผู้เดียวมันบ่คักปานใดแม่พี่น้องเลยบ่อยากซื้อมา ขออนุญาตคนเหนียววางไว้นี่เด้อพี่น้อง มาครับแซ่บๆน้ำนุ่มหนามนเด้อพี่น้อง อืม เข่าติดตะมือ ผมหนาย หอมเนื้อแตงเนื้อแตงเนาะ อืม ผมกินหลายเติบเลย ยังบ่บกอยู่พี่น้องหกสิบบาท ร้านลาบเป็ดประท้ายเลยพี่น้อง ข้างๆสนามกีฬากลาง จังหวัดนครราชสีมา ผักเป็นสิเบิดแล้วพี่น้อง นุ่มหนาบ่เมื่อซื้อผักมาตืม ผักจากร้านลาบไปเลย โควิดจะเป็นตายานพี่น้องเอ้ยไปไหนกันยาก สิกลับบ้านมันก็เลยครับ อย่างยอมได้บักโคนี่แหละ สิเบิร์ดแล้ว คนเหนียวเบิร์ดแล้วพี่น้อง คำนี้นุ่มหนามันขออนุญาตสดคำยังไงนี่พี่น้อง มาครับสวบ แซ่บจนน้ำหูน้ำตาไหล ส่วนถึงเบิดพี่น้องเข้ากันแล้ว สุดยอด เขาติดมืออีกเช่นเคย เป็นจังไหนเนาะพี่น้อง อยากน้ำนุ่มหนามนบ่ครับขั้นอยากกันมาจวดน้ำกันนะครับเด้อมีโอกาสมาจัดน้ำกันครับผม มื้อนี้นุ่มหนามนเนี่ยอิ่มแล้วนะครับพี่น้อง เมนูนี้ก็เป็นเมนู ก้อยขมครับแล้วก็ คอหมูย่าง เดี๋ยวว่าจะไปจวด หาเมนูเด็ดๆมาจวดอีกอยู่พี่น้องครับผมก็ขอฝากช่องให้ด้วยครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ หนุ่มหนามนคนลอยโลเด้อพี่น้องหนุ่มหนามนคนลอยโล นี่ขอกราบลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ